สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราดูโทรศัพท์นานแล้วเราก็ออกมาผ่อนคลายสายตาด้วยการ มาชมต้นไม้ใบไม้สีเขียวกันนะคะ เรามาชมต้นไม้ใบไม้สีเขียวแล้วก็สดชื่นดวงตานะคะ ทำให้เราไม่ปวดตาค่ะ เราก็จะมาชมใบไม้สีเขียวค่ะ อันนี้ก็ต้นน้อยหนานะคะ ชอบชมต้นไม้ใบไม้สีเขียวนะคะ ชมแล้วก็สบายดวงตาดีค่ะ หลังจากที่เราได้เล่นโทรศัพท์จนปวดดวงตาแล้วนะคะ เพราะว่าที่เราเล่นเราก็จะเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็เข้าไปดูไลฟ์ของเพื่อนๆนะคะ เราก็ออกมาชมใบไม้สีเขียวค่ะ จะได้ไม่ปวดตานะคะ